ไป เอาไปชี้ เอาฉี่เร็วอย่าลีลาลูก ค่อยๆเดินไป อืม ไปทางไหน มาทางนี้ โย มาทางนี้ มาทางนี้แม่อยู่ทางนี้ นี่ทางนี้ เอาทางนี้ มาทางนี้ เร็ว นะคะ ตามองไม่เห็นนะคะแต่เดินแบบสบายเลยค่ะ ชิล เขามาที่เขาเคยมานะคะ เขาเดินแล้วเขาจะเดินกลับถูก ถึงตามองไม่เห็นก็กลับบ้านถูกนะคะ เพราะเคยเดินมาตลอด แต่ถ้าอย่าให้ตกใจนะคะถ้าตกใจแล้วจะกลับไม่ถูก เพราะว่าสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เขาจะเดินกลับไม่ถูกนะคะ ไป นี่ค่ะ ตามองไม่เห็นแต่เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนปกตินะคะ แต่เราก็ต้องคอยดูแบบ เดินตามดูไป ตลอดทุกฝีก้าวนะคะกลัวเขาไปเดินชนนู่นชนนี่ ต้องคอยดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ไป เอาเร็วๆดิ เอ้า เสียงอะไรครับ เสียงอะไร ถ้าเขาได้ยินเสียงอะไร เขาจะตกใจเป็นหมาที่ตกใจง่าย ไป ไปเลย อย่าไปไกลนะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก รู้ไหม